สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นทริปอิตาลีทริป จากก้องและสโนไวท์ เรามาถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วในคืนนี้ ก็มาถึงประมาณห้าโมงเย็นแต่มันมืดเร็วจังเลยนะครับ ก็ไปในช่วงหน้าหนาวก็ประมาณนี้ นี่เป็นโรงแรมที่เราพักนะครับผม เราก็ทานอาหารเย็นกัน ในค่ำคืนนี้นะครับกับ สเต็กและทิรามิสุ ห้องพักก็น่ารักน่ารักสวยงาม อากาศหนาวมากๆ นี่เป็นช่วงเช้า หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้ว ก็ก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อ ผมมีเวลาประมาณสองชั่วโมง ก็ใช้วิธีการเดินเล่นรอบโรงแรมนะครับ เพราะว่า เราหาข้อมูลกันมาก่อนล่วงหน้าว่าโรงแรมแห่งนี้มี สวนสาธารณะสวยๆอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ อากาศดี อุณหภูมิก็เย็นนะครับ ประมาณ ห้าองศาเซลเซียส ก็จะมีคนออกมาเดินออกกำลังกาย แล้วก็ทักทายเราเป็นระยะระยะนะครับ อิตาลีในช่วงนี้ก็ อากาศเย็น เหมาะกับการเที่ยวมากๆเลย เรามาฟังเสียงนกร้องกันดีกว่า เรามีเวลาอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เตรียมตัว เดินทางกันต่อ ไปกันดีกว่า เราเอาเดินทางจากโรงแรมนะครับ แล้วก็ เดินทางสู่สถานที่ท่องเที่ยวตามโปรแกรมของเรา ก็คือ Piazza del Duomo นะครับ สถานที่นี้มีความเจริญรุดหน้ามา เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเกิดสงครามครูเสดนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็เป็น เหมือนกับเป็นแหล่ง เป็นที่พำนักเป็นฐานทัพเรือของอิตาลีครับ
เลยทำให้ กลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลาง ผู้คนเลยแห่แหนเข้าไปปิซ่าเลยกลับมามีชื่อเสียง
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่น้องไก่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือหอเอนปิซ่านะครับ ซึ่ง สร้างขึ้น นานมาแล้ว ในขณะที่สร้างได้ประมาณ สองสาม ชั้นก็เกิดการเอนตัวนะครับ เราเดินทางด้วยรถราง เข้าไปยังจุดที่เป็นจุดท่องเที่ยวนะครับ ก็คือเปียซาเดลดูโอโม หนทางก็ อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นถนนแคบๆสองเลน เป็นถนนชนบทในเมืองปิซาครับ เปียซาเดลดูโอโมเนี่ยอยู่ในกำแพง รอบๆพื้นที่ประมาณ แปดจุดแปด เฮกตาร์นะครับ อยู่ในเมืองปิซาแคว้นทัสคานี ประเทศอิตาลีครับ ถึงเห็นป้ายปิซาแล้วนะครับ จะเห็นยอด โดมอยู่ไกลๆทางโน้น เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเราก็จะเดินทางถึงจุดท่องเที่ยวกันแล้ว ถึงกันแล้วครับ ที่นี่คือเปียซาเดลดูโอโม ความจริงจะเรียกว่าเป็นพื้นที่พื้นหญ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งปิซาก็ได้ เรามาถึงกันแล้วนะครับสำหรับเปียซาเดลดูโอโม กวีชาวอิตาเลียนท่านหนึ่งได้เรียกจัตุรัสแห่งนี้นะครับว่าทุ่งหญ้าแห่งปาฏิหาริย์ ซึ่งได้รับการจัด ให้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ข้างในจะประกอบไปด้วย สี่ แห่งสำคัญ ภายในนะครับ ก็คืออาสนวิหารปิซา หอศีลจุ่มปิซา หอระฆังกัมปานีเล แล้วก็กัมโปซันโตโมโนนูตาเล่นะครับ แล้วก็จะมีพื้นหญ้า ซึ่งเป็นพื้นหญ้าที่ห้ามคนเข้าไปเหยียบนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของหอศีลจุ่ม แล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนของอาสนวิหาร อันนี้ผมก็จะซูมเข้าไปให้เห็นนะครับว่าเป็นหอเอนปิซ่าอยู่ตรงนี้ สถานที่ที่ผมต้องการจะมาตั้งแต่เมื่อเล็กๆนะครับ เพราะว่าเราได้อ่านหนังสือบุคคลสำคัญของโลก ได้พูดถึง บุคคลสำคัญท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็น คนสำคัญทางด้านคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์นะครับ ก็คือกาลิเลโอนะครับ กาลิเลโอเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ คศหนึ่งห้าหกสี่ ที่เมืองปิซ่าแห่งนี้นะครับ ท่านได้ทดลอง ในการปล่อยสิ่งที่สร้างจากวัสดุเดียวกัน แต่มีมวลต่างกันลงมาจากหอเอนปิซ่า เพื่อทดสอบดูว่าระยะเวลาที่ใช้ในการตกลงมานั้น เกี่ยวข้องกับมวลหรือไม่นะครับ
สนุกไหม
คำตอบของผมก็คือสนุกมากครับ บายบาย หอเอน เรามาเก็บภาพบรรยากาศกันดีกว่านะครับ อย่างที่เห็นทุกคนจะทำท่าทางแปลกๆ เห็นไหมครับ จะทำท่าเหมือนมีมือข้างหนึ่งยันอะไรอยู่ เราก็ทำท่าแบบนั้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นในภาพนิ่งๆของเรา ตอนที่เราเอามือยันหอเอนเอาไว้ กลัวจะล้มลงมาเหมือนกันนะครับ ก็ อากาศดีมากนะครับ อุณหภูมิก็ประมาณ ศูนย์ ไม่เกิน ห้า องศาเซลเซียสนะครับ เราก็จะใส่แมสไม่ค่อยจะได้นะครับ เพราะว่าเปียกมากๆ นี่เป็นภาพที่เรา ถ่ายกับหอเอนปิซ่า ถ้ามาตรฐานทุกคนที่มาก็ต้องทำเหมือนกันกับเรานะครับ มาดู หอศีลจุ่ม กันนะครับ สวยงามอลังการมาก เป็นมรดกโลกที่สร้างในยุค กลางของศิลปะวัฒนธรรมของประเทศอิตาลีครับ จะเห็นคนเริ่มมากันแล้วนะครับ เรามาแต่เช้าก็เป็นข้อดีเหมือนกัน ก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้ถ่ายภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ หวังว่าจะได้มาอีก เรามีนัดกันนะครับ ทุกคนก็ตรงตามเวลามาก ก็จะมานัดกันอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เลยเดินดูของกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของร้านขายของ จะเห็นลักษณะคล้ายๆกับ กระโจมอินแดงๆนะครับ แต่ว่ามันพับเปิดออกมาได้ นี่เป็นกาแฟแก้วที่อร่อยแก้วหนึ่ง นี่เป็นสภาพของร้านรวงนะครับ ร้านขายของที่ระลึก ร้านส่วนใหญ่เจ้าของเป็นคนอินเดียนะครับ ก็แปลกๆดี ไม่ใช่คนอิตาเลียนเป็นเจ้าของนะครับ เราเริ่มออกเดินทางต่อ ตอนนี้ก็แดดออกแล้วนะครับ เราจะไปกันที่เมืองโบโลญญาก่อน เพื่อไปทานอาหารเที่ยงที่โบโลญญานะครับ อาหาร อร่อยมากเลย หลังจากที่เราพักเรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางจากโบโลญญา ไปยังจุดหมายปลายทางต่อไปนะครับ เราจะใช้เวลาไปถึงที่เวนิสก็คงประมาณช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ ถ้า เราสามารถไปถึงได้เร็ว ก็จะมีภาพสวยๆเอามาฝากกันสวยๆนะครับ อันนี้เป็นอุโมงค์หนึ่งในอุโมงค์ที่ยาวที่สุด แห่งหนึ่งของอิตาลีนะครับ อิตาลีมีอุโมงค์ลอดใต้ภูเขาอย่างเนี้ยประมาณร้อยกว่าแห่งนะครับ แล้วก็วิ่งด้วยความเร็วค่อนข้างจะสูงประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระหว่างทางก็จะมีไร่องุ่นให้เราดูเป็นระยะนะครับ เพราะว่าอิตาลีขึ้นชื่อเรื่ององุ่นในการทำไวน์มาก โดยเฉพาะแคว้นทัสคานีแห่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่าง ในโอกาสต่อไปเราจะไปกันที่เวนิสนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ